สองนักโทษใช้ผ้าห่มเป็นอุปกรณ์แหกคุก ล่าสุดถูกตั้งค่าหัวคนละ 50,000 บาท จากกรณีนักโทษชายมณฑล ขันสมาน อายุ 47 ปี ชาวอำเภอปลายพระยา และนักโทษชายอานนท์ เดนมาร์ด อายุ 32 ปี ชาวอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ได้หลบหนีโดยการแหกคุกเรือนจำจังหวัดกระบี่ โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบว่านักโทษทั้งสองคนพักอยู่เรือนนอนกักโรค แล้วตัดลูกกรงนำผ้าห่มออกมา แล้วไปมุดรั้วลวดหนามที่โรงครัวก่อนที่จะใช้ผ้าห่มมัดต่อกัน3ผืน ปีนกำแพงเรือนจำที่ความสูง 5 เมตร หลบหนีออกมา เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 30 กันยายน ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ได้จัดชุดไล่ล่าตัวนักโทษทั้งสอง โดยเมื่อเย็นวานได้เข้าปิดล้อมสวนปาล์มและสวนยางที่ทางเข้าวัดบ้านทะเลหอย หมู่ 4 ตำบลเขาเขน องค์ปลายพระยา ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านของนักโทษชายมณฑล แต่ไม่พบตัวนักโทษ พบเพียงผู้เสพยา และชายมีหมายจับคดีลักทรัพย์ผลปาล์ม และล่าสุดวันนี้พลตำรวจเอกพิษณุ พ่วงพร้อม เปิดเผยว่า ขณะนี้ทางเรือนจำจังหวัดกระบี่ ได้แจ้งว่าทางเรือนจำได้ตั้งค่าหัวในการแจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การจับกุมนักโทษทั้งสอง โดยให้รางวัลรายละ 50,000 บาท ส่วนการค้นหาตัวนักโทษนั้น ขณะนี้ยังดำเนินการต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปลายพระยา ที่เชื่อว่านักโทษชายมณฑลได้หนีมาในพื้นที่ และยังไม่ได้ออกจากพื้นที่แห่งนี้ ส่วนอีกรายก็กำลังติดตามอย่างกระชั้นชิด นอกจากนั้น ล่าสุดเมื่อเย็นวานนี้ศาลจังหวัดกระบี่ได้อนุมัติหมายจับนักโทษทั้งสองราย ในฐานความผิดหลบหนีระหว่างการถูกคุมขังตามอำนาจของศาลได้กระทำโดยแหกที่คุมขัง